อบอุ่นหัวใจ เจนนี่ มิกกี้ โนล่า แต่งตัวต้อนรับเทศกาลคริสต์มาส ต้องบอกเลยว่าเป็นดาราสาวที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากสำหรับแม่เจนนี่ คุณแม่ของน้องโนล่า ที่ตอนนี้ใช้ชีวิตครอบครัวอย่างมีความสุขกับสามีหนุ่มรูปหล่อพ่อมิกกี้ หลังจากที่ทั้งสองคนได้เข้าพิธีวิวาห์กันอย่างอบอุ่น ซึ่งในตอนนี้ก็มีโซ่ทองคล้องใจอยู่หนึ่งคนก็คือน้องโนล่า ลูกสาวสุดที่รัก และตอนนี้ก็อยู่ในวัยกำลังน่ารักน่าชัง อยากรู้อยากเห็นเลยทีเดียว แต่ก็มีชาวเน็ตบางกลุ่มที่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ลูกสาว จนทำให้คุณแม่กับคุณพ่อถึงขั้นต้องแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับบุคคลเหล่านั้น ในเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ทำเอาชาวเน็ตหลายคนเห็นด้วยกันอย่างยิ่ง และล่าสุดก็ถึงเทศกาลคริสต์มาส ทางครอบครัวนี้ก็ไม่พลาดที่จะออกมาแต่งตัวต้อนรับเทศกาลกับเขาด้วย ซึ่งบอกเลยว่าแต่งตัวได้น่ารักมากๆ น่ารักมากเลย